อิมแพคอารีนากาเบอร์ไหน
ทุกคนต้องมีสิทธิเส
สวัสดีครับ
จะรวยหรือจนได้รับความ
ตื่นเต้นตลอดเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะ วันนี้ ทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงวันสุดท้ายแล้วฮะ วันนี้มดดำทำหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงวันสุดท้ายแล้ว ของพรรคเพื่อไทยฮะ
มดดำ มดดำพูดแบบนี้หมายความว่าต่อไปจะทำหน้าที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วใช่ไหม
หลังจากนี้ มดดำแค่ มาบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตัวเองรู้สึกว่าจะมีวันนี้ได้ คนหนึ่งผ่านทองแท้ชินวัตรเนี่ยแหละฮะ ถ้าวันนั้นไม่ได้ไปเดินตามพานทองแท้วันนี้คงไม่ต้องมาขึ้นเวทีอย่างนี้ ถ้าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วไม่ตีกันก็คงไม่ต้องมาขึ้นเวทีแบบนี้ จบจากวันนี้ไปพี่แต้
ครับ
มดดำไม่รู้ว่าในทีวีเป็นยังไง มดดำขอกลับไปทำหน้าที่ในทีวีมดดำไม่เกี่ยวกับการเมืองแล้วฮะ
ที่ขึ้นมานี่ไม่เกี่ยวอยู่แล้วล่ะ
ไม่เกี่ยวแล้ว ขอจบหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงวันนี้วันสุดท้ายได้ไหมฮะ คำเดียวนะฮะ เรารู้สึกว่าความรักความศรัทธา ที่มดดำมีแม้ให้กับเพื่อไทย โคตรรักเลยฮะ
ในหัวใจมดดำไอ้คำว่าความรักเพื่อไทยเนี่ยมันมาจากอะไร
ความรักเพราะเชื่อว่าวินาทีนี้ไอ้คิดใหญ่มันต้องคิดและต้องหาคนที่ทำเป็นให้ได้ทุกคนตรงนี้แหละฮะ พวกคุณสัญญาเขาแล้วนะฮะ ว่าวันนี้มดดำก็เอาตัวมดดำมาเสี่ยงกับพวกคุณแล้วเมื่อคุณกล้าคิดใหญ่ขอให้ทุกท่านทำให้มันเป็นจริงๆนะฮะ ทำให้มันเป็นทำให้มันเกิด หมดเวลาด่ากันแล้วฮะเก้าปีเหนื่อยไหมฮะ เหนื่อยก็ต้องเลือกพรรค เลือกเบอร์ นั่นแหละเพราะพรุ่งนี้กลับไปเป็นพิธีกรเหมือนเดิมแล้วไม่ได้ตะโกนแล้วขอตะโกนหน่อยนะ
พี่น้องที่เคารพครับและนั่นคือความในใจเล็กๆน้อยๆของมดดำทีนี้มาฟังมดแดงบ้างนะครับ สื่อมวลชนเขารายงานข่าวมดดำว่าเวทีวันนี้ คือเวทีปราศัยเวทีสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย ช่วยเขียนข่าวใหม่ด้วย ว่าท่านเข้าใจผิดรายงานผิดนี่เป็นเวทีปิดท้ายของการหาเสียงคราวนี้เท่านั้นไม่ใช่เวทีสุดท้ายและเวทีต่อไปของพรรคเพื่อไทยคือเวทีแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา นั่นคือเวทีต่อไปของเรา ถ้าจะเป็นเวทีสุดท้ายจริงๆการปราศัยใหญ่วันนี้ จะเป็นเวทีสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเป็นเวทีปราศัยสุดท้ายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และจะเป็นบรรทัดอำนาจสุดท้ายของนายทหารสามปอพอแค่นี้พอกันที พี่เริ่มขึ้นเหมือนกันมดดำ
แน่พี่ขึ้นไงก็ถ้าสมมติจะพูดถึงแล้วว่า เก้าปีหลังจากนี้เราคงไม่ต้องไปพูดอะไรกันเยอะแล้ว
ครับ
วันที่สิบสี่ไม่ว่าวันนี้คุณจะสูงเหมือนคุณเศรษฐา คุณจะรวยขนาดไหนคุณจะเป็นใครไม่ต้องพยายามใส่ส้นสูงให้เท่าคุณเศรษฐานะฮะ พยายามอยู่ วันนี้ เรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงหมดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้คือเวลาซ่อมประเทศซ่อมชีวิตตัวเองซ่อมคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนฮะ
พี่น้องครับ ที่นี่คือเวทีของคนไทยทุกคน พรรคการเมืองชื่อพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าท่านจะเชื่อทางการเมืองแบบไหน ไม่ว่าท่านจะเป็นกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ถ้าเราเข้าไปนั่งในทำเนียบรัฐบาลเราจะขับเคลื่อนทุกนโยบายเข้าไปในหัวใจประชาชน แต่ขออนุญาต พูดถึง พี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์กับพรรคเพื่อไทย ที่เคยกอดคอต่อสู้มาด้วยกัน คนเสื้อแดงมีอยู่ที่นี่บ้างไหม
โอ้โห
คนเสื้อแดงมีอยู่ที่นี่บ้างหรือไม่
คนรักเพื่อไทยมีอยู่ที่นี่บ้างไหมฮะ ขอเสียงกรี๊ดทั้งหอเลย
บางคนเขาบอกว่า ถ้ามีเรา จะมีคนนั้นไม่มีคนนี้ แต่สำหรับพรรคเพื่อไทย กับประชาชนผู้รักประชาธิปไตย เรามีเรา ตั้งแต่ยังไม่มีใครและถึ วันนี้จะมีใครเราก็ยังมีเราอยู่เสมอ เรายังมีเราอยู่เสมอ ใช่ไหมประชาชน มดดำพี่ว่าบรรยากาศเริ่มคล้ายมวยชิงแชมป์โลก
ฮะ จริงๆฮะเมื่อกี้ตอนแรกก่อนขึ้นมาพี่เต้นบอกมดเดี๋ยวคนจะเงียบมากเลยนะเดี๋ยวคนจะนิ่งมากเลยนะมดจะต้องเล่นบอกพี่หนูเล่นไม่เป็น จริงๆแล้วโอ้โห คนเพื่อไทยนี่คึกจริงๆนะฮะ คึกจน
คือมดดำต้องเข้าใจ ว่านี่คือความคึกคักของคนที่รักในชัยชนะซึ่งกำลังจะมาถึงในอีกสองวันข้างหน้า เอาอย่างนี้ไหมมดดำ สื่อมวลชนทั้งไทยทั้งต่างประเทศเข้ามา
ฮะ
เราให้พี่น้องมีส่วนร่วมนิดหน่อย
ได้เลยฮะ
ขอดูคลื่นพลังของความเปลี่ยนแปลงได้ไหม
อ่ะ
คลื่นพลังฝ่ายประชาธิปไตยขอดูเส้นเส้นเวฟจากทางขวาเลยนะ
พร้อมไหมฮะ โอเคฮะ
เดี๋ยวพี่ไปดักรับทางซ้าย
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วขอดูคลื่นของทุกท่านด้วยครับสวัสดีฮะ
เอาละมดดำมดดำเริ่มปล่อยเวฟมาจากด้านโน้นเลยปล่อยเวฟมาจากด้านโน้นเลย
อ่ะพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมแล้วไป
สู้โดยการประชาชนเวฟกลับไป เวฟกลับไป มดดำ
ครับ
พี่ว่ามันมันกว่านี้ได้อีกว่ะ
จริงเหรอฮะ
กองเชียร์เพื่อไทยมันกว่านี้ได้อีก
ถ้าอย่างนั้น
หอที่นี่มันหอคอนเสิร์ต
เออปกติจะมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่ลืมไปฮะ เอาละ
เอาไง
ถ้าอย่างนั้นทุกคนพร้อมจะลุกหรือยัง พร้อมจะปลดปล่อยหรือยัง ปลดปล่อยมันออกมาฮะสิบสี่ก่อนถึงสิบสี่ปลดปล่อยมันออกมาเต็มที่เพลงมา
เอาน้องๆทั้งหลายลุกขึ้นเต้นเลย
ปลดปล่อยมันออกมา
สู้ด้วยกันประชาชน
ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องแข็งแรงเพื่อก้าวทันโลกนี้ประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิเสรีมีศักดิ์ศรีเท่ากัน วันพ พรุ่งนี้
ขอเสียงโห่ร้องดังๆ
ต้องฟื้น จะรวยหรือจนได้รับความเท่าเทียม
ดัง
ประเทศไทยต้องสามารถเปลี่ยนด้วยหนึ่งเสียงของพวกเราทุกคน
เพื่อไทยใช่ไหม
แก้ปัญหา
เพื่อไทยใช่ไหม
ไม่ว่าเรื่องไหน เลือกเพื่อไทย ก้าวไปด้วยกัน
โอเคขอบคุณทีมงานครับ
แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที
และแน่นอนนะฮะ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เป็นวันที่เราจะต้องปลดปล่อยเราใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนครับ
หลายคนบอกว่า ถ้าเต้นกันขนาดนี้สะเทือนเลื่อนลั่นทั้งแผ่นดินแน่นอนและจะแลนสไลด์วันที่สิบสี่แน่นอน เอาละครับมดดำ
แน่นอนฮะ หนึ่งคนที่อาสามาเป็นหัวหน้าพวกเรา มาดามเห็นแต่เด็กๆเลยฮะ แล้วก็ที่ทำทุกวันนี้เพราะเห็นน้องตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนจนวันนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเห็นน้องเป็นนายกแล้ว ขอเสียงกรี๊ดให้กับ ให้กับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย สุภาพสตรีผู้นำในหัวใจประชาชน สุภาพสตรีที่มีหัวใจแข็งแกร่งไม่แพ้ใครไม่แพ้พรรคไหน สุภาพสตรีที่ชื่อว่าแพทองธารชินวัตรครับ